ตอนนี้ก็มาต่อกับคันนี้นะครับ BMW X1 นะครับ sdrive 20 นะ เป็นตัว M Sport LCI ตัวนี้ราคามือสองอยู่ที่ 2,390,000 นะแต่ราคามือหนึ่งไม่แน่ใจ เดี๋ยวทิ้งราคาไว้ <laughs> รถเยอะมากบอกเลย รีวิวได้ทุกคันแบบสเปคแบบความรู้แน่ๆนี่ยาก นะ เรามาดูกัน ที่กระจังหน้าใหญ่มากเซ็นเซอร์มี4จุดไฟหน้าเป็น LED นะ แล้วพร้อมไฟตัดหมอก โอ้ยไฟหน้าแว่นล่วง นะ ตัวนี้ยางกูดเยีย ขนาดอยู่ที่ 225/45 R19 นี่เป็นลายอย่างนี้นะลาย M นี่ แล้วก็พร้อมโลโก้ M แบบนี้ติดอยู่ตรงนี้ ไฟเลี้ยวอันนี้ก็จะมองข้างเนาะ นี่อะ ตัวล้อจะอยู่ที่225 225/45 R19 นี่ เป็นล้อ M เหมือนกัน นี่ไฟท้ายอะไรเงี้ย เราจะเปิดให้ดูเปิด นี่มียางอะไรนะ ดีว่ะเป็นของคันคุก ชอบ อย่างนี้แหละเราชอบ ครับ ไฟฟ้าประมาณนี้ กดปิด นี่ ราคา2 ล้านมือสองได้ขนาดนี้ก็ถือว่า2 ล้านอะไรนะ2 ล้าน 2.3 ล้านเนี่ยประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับคนอยากได้รถ มือสอง BMW ที่เป็นดีๆนะ ติดต่อ1286ได้เลย นี่ครับกระจังพวก เบาะอะไรเงี้ย จะรีวิวให้มันใกล้เคียงกับมือหนึ่งนะแต่จำราคาไม่ได้เลย <laughs> โอ้ยเนาะ นี่ แอร์ก็มีนะครับแต่เป็นแอร์ปรับมือนะ เป็นความแรงลมเฉยๆมีแบบองศาแล้วก็มี USB Type C นี่ เนาะ ว่าแบบนี้มันก็นั่งโอเคนะ ผมว่ามันก็โอเคเป็นรถเล็กที่แบบ ดูโอเคเลยอะ นี่ เข้ามาดูนี่ รถมันก็ผมว่ามันก็โอเคอะพอเหมาะกับคนที่แบบไม่ต้องการอะไรมากอะ แค่ต้องการคำว่า BM อะคันนี้ตอบโจทย์ ไม่เน้นความใหญ่ อะไรเงี้ย นี่บอกปรับมือ ไม่ นี่นะ พวงมาลัยเป็นดีไซน์ M มี multifunction ตรงนี้มี paddle shift แต่ไม่มี cruise control นี่เป็นพวกเกียร์นะครับแต่ไม่ใช่เกียร์ไฟฟ้านะแต่ขึ้นไฟอะไรเงี้ย ไม่มีกุญแจจ้ะ นี่ไฟครับพวกจอ เปิดได้ไหม มันร้อนเนาะ แต่ไม่เป็นไร มีพวกโหมดสปอร์ต Eco Pro นะ เซนเซอร์ traction เบรกมือไฟฟ้าไม่มี auto hold iDrive นี่ที่ของไม่มีอะไรนะ ไม่มี USB อะไรทั้งนั้นนะ แล้วก็นี่ตรงนี้มี USB A มีแบบรีบๆเพราะร้อนเขาไอ้เนี่ยเปิดประตูไปนะร้อนจริงว่ะ นะมาดูกันต่อ ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้ว ตรงนี้จะเป็นนี้ตัวเป็นตัว power outlet หรือเปล่า ใช่เป็น power outlet นะเป็นที่วางนี่แล้วก็แก้วน้ำ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ นี่เป็นช่องเก็บไอ้นี่หนังจริง หนุ่มหนุ่ม หนุ่มอยู่นี่ก็แข็งนิดนึงหนุ่ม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  รีบรีบนี่ไฟเลี้ยวอะไรอยู่นี่ นะ เรา อยู่อะไรทำอะไรไม่ได้เลย ไฟหน้าก็เปิดไม่ได้ ไฟหลีก็ไฟหลีครับไป เราไปรีบดูกัน นี่แล้วก็ปุ่มไอ้นี่อยู่ตรงนี้นะปุ่มเปิดฝาท้าย ต้องงัดขึ้นนี่งัดก็งัดอย่างนี้ นี่ เจ๋งอะแล้วกดลงใช่ไหม อ่ะแต่กดลงไม่ได้อย่างวะ งั้นดูฝาท้ายก่อนก็ได้ไฟท้ายอะไรเงี้ย นี่กด ตรงนี้ นี่คุณดูอันนี้มีไฟส่องไฟเป็น LED นะแล้วก็ไฟ ท้ายอะไรเงี้ยไฟเลี้ยว LED ดูเครื่องแล้วเป็นเครื่องดีเซล 2,000 กี่แรงม้าไม่รู้ แต่มันเครื่องดูเล็กอะแต่นะแรงบิดน่าจะเยอะนะ เราเขียนสเปคไว้ 2.3 ล้านได้ขนาดเนี้ย เกือบ2.4 ล้าน ได้รถคือได้ตัวท็อปนะ ไฟ LED นะไฟหรี่ ไฟนี้ไฟ daytime รีวิวแบบเร่งๆก็ประมาณนี้รีวิวเร่งๆได้เป็นรีวิวหรือพรีวิวเนี่ย <laughs> ไม่เปิดไม่ปิดแล้วกัน ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Team Go Home ด้วยนะครับ แล้วก็ แฟน Facebook แฟนเพจนะครับ Team Go Home เหมือนกันเลยแต่ Facebook นะไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมจนจบครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ